ครับผมสมโพธิบุญยสิทธิ์นะครับหรือชื่อเล่นว่าใหญ่นะครับนะฮะ ก็ใช้บริการนะครับในการตัดแว่นนะครับของร้านนะครับ มาตลอดระยะเวลายาวนานแล้วครับหลายๆปีนะครับนะฮะก็มาตัดตอนนี้จะใช้เลนส์ progressive อยู่นะครับนะฮะก็รู้สึกประทับใจนะครับในเรื่องของการให้บริการก็ดี น้องๆให้บริการที่เป็นกันเองนะครับรู้สึก ประทับใจในคุณภาพนะครับของแว่นตาที่เราได้ตัดไปนะครับใช้ประโยชน์นะครับได้และก็รู้สึก หลายๆอย่างนะฮะตรงนี้ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับนะฮะที่จะ ตัดนะครับแว่นหรือประกอบแว่นนะครับในการ เพื่อที่จะเอาไปใช้นะครับนะฮะสายตาให้ท่านได้มีความรู้สึกว่าสบายตาครับก็เชิญนะครับนะฮะร้านนี้นะครับนะฮะ หมอแว่นตา พุทธมณฑลนะครับนะฮะตรงนี้ก็เรียนเชิญครับรู้สึกประทับใจร้านนี้มากครับขอบคุณครับ